เฮ้ยมีมานาสองอันเหรอ
ผมจะว่าปี้ ผมจะว่าปี้ ดีนะเอาดีนะยังมีทวิตเต็ดเฟดอยู่ด้านหลัง อ่ะคุณทิว เอ้าเปลี่ยนอันนั้นแล้วเหรอ เปลี่ยนอวตารแล้วเหรอ
กูเปลี่ยนสี
เป็นเวลสองเหรอ
ไม่กูแค่เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะ
เอ้าเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอวะตัวนั้น
ไม่มันก็ตัวอื่นมาใช้
Tear of the Goddess
ทำไมมึงต้องอยู่บนหัวกูอีกแล้ววะ
because I'm number one
ชื่อมึงมันนำหน้ากูเหรอวะ
ตัว M กับตัว
ตัวจี
G เออ มันก็นำนะเว้ย เออไม่แน่ว่ะ ไม่แน่จะเป็นเพราะตัว G ก็ได้นะทิว
ไอ้เหี้ยทีตัวอีด้านล่างมันไม่ขึ้นมั้ง อีเต
มันมีภาษาไทยเรียกว่าอีแตะ อ่ะ
อืม
ไหนว่าคุณทิว
ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก มึงเล่นแต่ ไม่ว่าตาไหนตาไหนกูเห็นมึงเล่นแต่จาวาน
เอ้ามันคือเซตในตำนานเซตเดียวที่เล่นแบบไม่ต้องใช้โอเวอร์วูฟก็เล่นได้ มันคือ Power of God
เอพีกันไอ้เหี้ยเอพีก็ชอบเล่นเหี้ยทวยเทพไอ้สัส
เออ มันแย่งไงมันแย่งกู ไม่เชื่อมันแย่งกู ปั๊ม มันมีของอะไรกันบ้างครับเนี่ย คุณทิวมีอะไรบ้างครับเนี่ย สวยไม่มีหยดน้ำเลย
อืม
Where the fuck is หยดน้ำ I need หยดน้ำ
ถ้ามึงเอาหยดน้ำมันยากมึงก็เอาไอ้นู่นดิเอาดาวกับไอ้เหี้ยเทีย
มันต้องตีอ่ะมันถึงจะเพิ่มให้อ่ะ
เออก็นั่นแหละก็แค่ตีตีทีเดียวก็ยังดีกว่า
ไม่คือถ้ามันโดนยกไง เจอปัญหามาแล้วเว้ยคือลองใส่ไปแล้วเว้ย คือถ้ามันโดนยกอ่ะก็คือจบเลย โดน
กูได้ดาเลียนแล้ว
ไอทิว
<laughs> เก็บไว้ดีกว่า
ทิว ทิวยาเพื่อนนะนี่เพื่อนนะ
อะไร
ทิวขโมยดาเลียสเพื่อนได้ลงคออ่ะทิว
ตัวเดียวเอง
ทิ
มันก็มีคนเล่นอยู่แล้วดาเลียสมึงดูดิ
ไม่ม
มันไม่ใช่กูคนเดียว
ี อีทิว
ไอ้เหี้ยบิดแทงกับบิดแทง
ทิวทำไมทิวทำแบบนี้อ่ะทิว ผมแพ้เนี่ยเกมแรก
ได้กูได้คาตาดิมาตอนไหนวะ
ดีดีผมแพ้ผมแพ้เยอะผมชอบแพ้เยอะผมชอบ
เก็บไว้ เพื่อกูจะแพ้แล้ว
บิดแข้งนายจะสู้บิดแข้งเขาได้เลยทิว
ไอ้เหี้ยมันมีแคทลิน
ใช่ไงเพื่อน ใช่แล้วแคทเธอรีนคือทุกสิ่ง
อืม ไม่มี damage เลยทีมกู เปลี่ยน comp ก่อน
ทีมผมก็ไม่มีครับ
เปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นเลยกูจากสภาพแล้ว
ฉันต้องการแพ้อีกสัก ฉันต้องการชนะอีกหนึ่งตาแล้วแพ้อีกหนึ่งตาฉันจะอยู่คงอยู่นานคงกระพัน
นอกจากสพบแล้วไม่น่ารอด
อยู่ยงคงกระพัน โอ้โหจาวันสองดาว The fuck The fuck is that จาวานสองดาว Oh my god โอ้นี่ผมกำลังแพ้ทีมเพียวแพงไงเพียวแท้งอย่างนั้นเหรอ เอือ
อืม
บูม ดาเลียสหายไปไหนหมดวะ
อ่ะกูขายทิ้งให้มึง
เออขายเจสด้วยขายเจสด้วยเจสเจสอะเจสเจสขายด้วย
ไอ้เหี้ย กูเก็บกูใช้
ฟัก
ไอ้เหี้ยกูมีตัวอื่นจะใช้แล้วมึงดูดิ
โอ้โหไอ้นี่มันแย่งเกรฟผมไป เฮ้ยเฮ้ยทิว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 อย่านะนะทิวทิวทิวอย่านะทิวแพ้เอ้ยทิวทิวนะดินะ
เหี้ยอะไร หน้าก็เหี้ยแล้วมึงดูดิ
ทิวนะทิวนะเร็วทิว
หน้าก็เหี้ยแล้ว
โอ้ฟัก
อ๋อมึงอย่าได้คนแรก
แพ้ไกวไกวแพ้เร็วไกวไกวแพ้ไกวไกวนะอีก โอ้ โอ้ ขึ้นมาอยู่อันดับสองเลย
อ่ะกูรู้แล้วกูเล่น เหี้ยอะไรดี
ชิบหายแล้วทิวทิว
มีเปล่าว่า มีเปล่าว่า
ทิวทิวทิว
มีเปล่าว่า
ทิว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 ขอร้องทิวทิว ทิวทิวครับทิวครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เหี้ย
ขอบคุณครับ
มันติดกันตาเลียนด้วยเนาะไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ เอาเลยไหมนะเอ็ดเรียวอ่ะ
กูเอาดาบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่ทิวช่วยชีวิตผมไปมากเลยครับพี่
อืม
เอาสวัสดีครับพี่เทล
เอาเหี้ย
นี่แน่
ไม่ตายครับ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เออมาสิมาสิขอบคุณนะสำหรับดาเลียสตัวนั้น ถ้าเราเจอกันสองคนเราจะกดยอมแพ้ทิว
พาไปพาไป
เราจะทำทุกอย่างสำหรับดาเลียสตัวนั้น
A dance with me ends in blood.
เราขอเก็บตัวนี้ได้หรือเปล่าทิวเราขอเก็บตัวนี้ได้หรือเปล่า
กูจะปั้นดิ
ผมขอเก็บสักตัวได้ไหมครับพี่ พี่อย่าใจร้ายกับผม
จะปั้นเกม
พี่อย่าใจร้ายกับผมดิพี่ผมขอเจ๊ตัวเดียวพี่ไม่ให้ผมอ่ะ
ไอสัตว์ดาเลียนมันก็ออกไปแล้ว
เฮ้ยพี่เจ๊ตัวเดียวเอง ปะโถพี่อย่างงกดิพี่ทิวอ่ะพี่ทิวงก
อืม ได้ถือเทพ
จะได้แกงแพงนะหนุกแน่
ทุบมันเจ็บ ทุบมัน โป๊ะไอ้เหี้ย โคตรแรง
ผมได้เหรียญมา2 เหรียญว่ะคุณทิวผมได้ตังค์มา2 บาท เฮ้ยได้มา3 บาท คุ้มรวยเลยรวยเลย
เซ็ตจนจะโจรสลัดเลย
แม่นแล้วเพื่อน
โคตรจนเลย
เฮ้ย
อืม
มันมีเกฟ3 ดาวแล้วทิว
ใครวะ
ที่หนึ่งอ่ะ มีเกฟ3 ดาวแล้วทิว เกฟ3 ดาว นายเห็นนั่นไหม นายเห็นเกฟ3 ดาวนั่นไหม
แต่ว่ากลัวมันน่าจะเล่นคม มันเล่นเหี้ยเนี่ย
ไม่รู้มันเล่นอะไรมันเล่นมั่ว
นี่ตาคาเดียนด้วย เล่นมั่วเลยนะด้วย
มันเป็นการมั่วที่แบบลงทุนอ่ะเป็นการมั่วที่แบบออกมาดีอะ เอามาทำอะไรวะเนี่ยของที่ให้ผมมาเนี่ยผมไม่ได้ต้องการเลยหยดน้ำสวย yes yes
พม่านี่
yes อ๋อยังตีไม่เสร็จอีกเนี่ย ผมต้องการแค่ดาเลียสหนึ่งตัวเท่านั้น ทีผมก็จะก๊อตขึ้นมานิดนึง ผมรียาวๆเลย
ซึ่งดาดีตอนนั้นก็อยู่ที่ยังไงล่ะ
นี่นี่ นี่ นี่ มันเริ่มมาแล้วทิว เอาเจอที่หนึ่งเฉยเลย
ไม่นะแอดกูโดนดึงคือ ไอ้เหี้ยเก็บทุกทีเดียวแม่งเลือดเต็มเลย
เพื่อ ผมอ่อนให้ก่อน ผมต้องการหยดน้ำแบบเยอะๆเลย ขอหยดน้ำแบบเยอะๆ หยดน้ำอีก3ชิ้นเท่านั้น หยดน้ำอีก3ชิ้นเท่านั้น
I can do this.
คุณทิวทำไมคุณถึงมีดาเลียส2ดาวอะครับ
กูจะเล่นเนี่ย
โอ้คุณทิว <laughs> คุณทิว
ไอ้เหี้ยกูไม่มีตัวอื่นจะเอาเงินกูจะเอาทองมึงเข้าใจไหม
คุณทิวทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ ทิว ทิวแพ้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแพ้เลยเนี่ย นี่แน่นี่แน่ เหมือนจะทำอะไรเขาได้แต่ก็ทำไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยกูนะที่สองได้ไงวะ
ทิว <laughs> ทิว ทำไมทิวถึงทำกับเพื่อนแบบนี้
เห็นตังค์กูไหมเนี่ยเหลือ8 บาทเนี่ย อืม
Chaos is the preferred state of nature.
หรือว่าดาเลียสแค่2ดาวก็พอแล้ววะ ผมเริ่มคิดมาก
อืมกูเจอคอมเวท ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว วิลคอสฉีดทีดาเลียสผมหายเลยครับพี่ทิว ได้รัด ได้ second pick อีก
กูเลยจะตาย
fucking second pick ไหนอะทิว ไหนป๊อปปี้ของใครวะป๊อปปี้ของเองอะ
กูเลยจะตายคือ อย่างน้อยก็ได้มาบาท
ทิว ทิว โอเค ทิวเลือดเยอะกว่า3 งับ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  งับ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  ทำไมถึงได้เปิดก่อนวะ อ๋อเท่ากันนะ งับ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  ทิวบอกเราทิวว่าทิวเอาลูเซียนไปแล้วทิวขายใช่ไหม
หืม
ขายหรือเปล่าลูเซียนที่เอาไปอ่ะ
เออ ตายดิ
เออทำดีทำดี
มันก็เลยคอมกูดิกูไม่ได้เล่น ดีเลย
อันนี้คือเอามาใส่ blaster เฉยๆไงเป็น blaster โอ้ทิว
มีอะไร
ทิวมีดาเลียสทิวจะมีดาเลียส2ดาวอีกตัวนึงนะทิวนะ
ไอ้เหี้ย <laughs> มึงพูดถึงมาเลย
เอาทิวเจอดาเลียส2ดาวแล้วเหรอ โอ้ทิว
เหี้ยอะไร
Why do you do this to your friend?
ส้มหน้า
ทิว
สงสารเงินในกระเป๋าด้วยเหลืออยู่0 บาทแล้ว
ทิวต้องสงสารผมดีครับ ผมจะได้สา
ไอ้เหี้ยชาเลีย
ยาสองดาว เออทิวบับ
ชาเลียมึงเหี้ย กูไม่ตาย
บับ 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 บับเอือ
ตายซะมือดาเลียนกันปากแม่ง
เอือ เอือ ดาเรียสเรามันคงต่างกัน
ผมว่าตาหน้ามึงจะได้ไอ้กระทะอีกอันหนึ่งอะ
เออถ้าได้นั่นอีกสองอันอะหยดน้ำอีกสองอันอะคือผมเป็นก๊อตเลยเว้ย
ไม่ถ้ามึงก็ดันดันใกล้ๆอะมันจะมีของใหญ่อะนั่นแหละถ้ามึงได้
เออถ้าได้คือแบบ
ถ้ามีอะ
โอ้ I am God ดาเลียส อยากรู้เหมือนกัน
damage ไม่มี damage เลยไม่ค่อยมี damage เลยสับสับก็ค่อยเข้า
เอ้ยก็คือเอาตัวอื่นไปแท้งไง เอาไอ้พวกนี้ไปแท้งอะ เดี๋ยวน่าจะรอดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
เจอได้ตัวฉีด
ทุบ
คือ
ทุบ ทุบ ไม่รอดว่ะแพ้เออ แพ้มีกี่ตาแพ้หมดอะ
อืม
<laughs> มีกี่ตาแพ้หมดอะ
หวังว่ากูจะได้มานา อืม
ตั้งแต่ผมรีมาผมยังไม่ได้ดาเลียสเลยครับคุณทิว ผมมีดาเลียสแค่ตัวเดียว บับ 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 สวย ไม่ออกอะไรเลย อุ๊ย
สวยมานะ
โอ้โห ขยะ ขยะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ขยะ ไม่ขยะ
ดีเปล่าวะ
ไม่ขยะ โอเคอยู่
พอเจ๊ไปแค่ตัวเดียว มันอยู่ไหนวะ
คุณจะเอาเจ๊ไปทำอะไรคุณดิว
เจ๊หรือเจ๊รู้ไหม นี่ชื่อใคร
เอ้า ขายพี่ดา โอ้โห จบแล้ว จบเลย ช็อตเมื่อกี้ขายผิด
อืม ขายเหี้ยอะไร
ขายลูเซียนไปดิ เผื่อขายลูเซียนไปอะ
คือใครเหี้ยไหม มันเก็บอะไรไปเยอะแยะวะ วันก่อนเนี่ยกูเจอยีแม่งตีโคตรเร็วเลยใช่ไหม บาสัตว์
มาเตอร์ยีอะนะ
ทั้งหลีเลือดทั้งตีเร็วเออ
เอาอะไรมาตีเร็ววะ
แม่งใส่ของตีไกลกันไอ้ใส่ปืนไกล
อ๋อ
ไอ้เหี้ย ตีรัว
อุ๊ย โห เจ๊3ตัวเลยเหรอ
ๆอืม ไงดีวะ แต่อยากได้กูก็อยากได้
แพ้6ตาติดแล้วอะทิว
เออ สวยได้ละ
6ตาติด เจอใครไหม นะที่เธอขอหน้าบ้าง ขอหน้าบ้าง เอ้ย น่าอยู่ น่าอยู่ ทุบไปดิ ทุบไปดิ
จะมีวันไหนวะที่แอดกูไม่โดนดึง
ทุบไปดิ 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 ตังหล่น3บาทเลยทิว รวย I'm so rich
มันปลดอาวุธกูไอ้เหี้ยกูตีไม่ได้
เปิดอาวุธคือสิ่งที่น่ากลัว เออ เออ ไอทิว ดาเลียสทุบมัน ดาเลียส
มันดูมันดูมัน ดู ไอ้สัส ปลดอย่างเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่มีให้กูตีเลย
โลกลาวนี้เจอแบบนี้นี่
มันก็ตีทุกดอกเลยนะไอ้เหี้ย
มันโอกาส 50% หรือเปล่า 30 ไหนวะ คนที่ตีทิวอยู่ไหนวะ นี่ไง 25% อ่ะ มีไอ้2ตัว 50% อ่ะ ครึ่งครึ่งอ่ะ ตีไปอ่ะ คิดดูแล้วกัน
ไงกูจะไม่โดนดึงอยู่ได้ยังไง
อุ้ยทิวกูเจอคนที่ไอ้นี่มันไอ้นี่ว่ะทิว แพ้ว่ะ
อุ้ยรอบสอง อุ้ยมีสิทธิ์อยู่
ทุบเร็วทุบเร็วทุบเร็วเออ สวยดิ เจอ เจทุบหมูเข้าไปแตก
เย็บดาวเดียวเย็ดไหม ยังจะรอดได้อีก
ผมได้ก่อนนี้โอ้โห I see that I see that I see that
กูเห็นกูก็อยากได้เหมือนกันไอ้สัส
อุ้ยแกงแพงด้วยโอ้ว้าวโอ้กอด
ลากอย ไอ้เหี้ยกูให้
Fuck that man. Fuck him. Fuck him.
โอ่ง ออกเลย
Fuck that man. Oh, stop, stop, fuck that man.